ลุยเลยลุยเลยเพื่อนลุยเลย ต้องเคลียร์แล้วจังหวะนี้นี่ไงนี่ไง ลงมาเนี่ยไอ้พวกใส่หมวกกันน็อกนี่คู่อริเราครับ เคลียร์เพื่อนเคลียร์ เคลียร์ครับเอาเอาต่อยเพื่อนตัวเองเอาค้างค้าง สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันในเกม GTA San Andreas อย่างที่ผมพูดกับทุกคนไว้ว่าผมจะพาทุกคนเนี่ยเอาแก๊งของผมเนี่ยไปหาเรื่องแก๊งเด็กช่างนะ แต่จริงๆคือผมอยากจะบอกทุกคนว่าผมไปดูมาแล้วมันไม่ใช่แก๊งเด็กช่างครับมันเป็นแก๊ง ประมาณว่าเหมือนยังไงอ่ะ มันไม่ใช่เด็กช่างอ่ะมันเป็นคนธรรมดาทั่วไปแล้วก็แบบว่าแต่งตัวแบบ ยังไงอ่ะแนววัยรุ่นวัยรุ่นน่ะทุกคนแนวประมาณไอ้ที่มันยืนเกาะอกอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยถ้าเป็นเด็กช่างแบบนี้จะเป็นแก๊งของเราเพราะว่าทุกคนดูในแผนที่ แผนที่สีเขียวนี่คือเป็นแก๊งของเราหมดเลยซึ่ง ใครที่อยู่ในพื้นที่สีเขียวก็จะเป็นแก๊งของเราหมดเลยแสดงว่าไอ้พวกที่ขี่จักรยานหรือว่า เป็นพวกชุดเด็กช่างเนี่ยจะเป็นแก๊งของเราหมดเลยนะฮะ ก็แก๊งของเขาเนี่ยจะเป็น skin ประมาณประมาณนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูในในในไอคนนี้เลย เนี่ยแต่ไม่ใช่ไอ้นี่นะ มันจะอยู่นอกพื้นที่ เนี่ย skin จะประมาณประมาณตัวไอ้เสื้อดำๆนี่เลยนี่แหละถ้าเป็นแก๊งแก๊งนอกนะไม่ใช่แก๊งเรา แต่ผมสงสัยว่าไอ้นี่มันคือใคร ผมเข้าไปดูใกล้ๆดิ เฮ้ยนายอ่ะ นายเป็นใครวะฮะ ทำไมชอบมายืนแปลกๆอันนี้มันมันคืออะไร ดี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 ใช่อันนี้อีกแล้วอ่ะลองกดไลค์ให้มันสิ กดไลค์ให้แล้วเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเอาวะเอาวะเฮ้ยมีคนมาขอซื้อยาหรือเปล่า เฮ้ย ซื้อยาดีวะ เฮ้ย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  ได้เหรอแบบนี้ได้เหรอ ต้องเคลียร์หน่อยแล้ว ทุกวันนี้เล่นยาเหรอไอ้น้องไปไหน แก๊งพี่นี่ไม่มีใครเล่นยานะแก๊งพี่เป็นคนดีหมดนะน้องอืม น้องจะมาทำแบบนี้ในแก๊งพี่เอ้ยมึงหายไปไหนวะ อยู่นี่ จะมาทำแบบนี้ไม่ได้นะ นี่มันพี่คุมแถวนี้พี่คุมนี่ ตายไปซะนี่แหละครับ แก๊งของเราจะไม่มีใครยุ่งกับพวกสิ่งเสพติดเพราะว่าแก๊งพวกเราเป็นคนดี แก๊งพวกเราคือแก๊ง FiveM นะเออผมจะตั้งเป็นแก๊ง FiveM ละกันเพราะว่า skin ตัวละคร ที่ผมใช้เนี่ยจะเป็น skin จากเกม gtav เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการเสกลูกน้องกันเลยดีกว่า ลูกน้องเราเนี่ยจะเอาเป็น skin แบบว่าเป็น skin ตัวละครเหมือนกันกับผมเลย เพราะว่าจะได้ดูง่ายๆหน่อยเวลาไป ยกแก๊งสอยกันเออเดี๋ยวจะยิงพวกเดียวกันเองนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะเรียกแก๊งผมออกมาเอ้ยเดี๋ยวก่อนก่อนที่ผมจะเรียกแก๊งเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าแก๊งไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันอยู่ไหน นี่คือคนที่ผม mark ไว้จุดสีแดงๆครับเห็นไหมครับนี่ นี่จะเป็นจุดที่แก๊งของ คู่อริของเราอยู่นะฮะมันจะอยู่บริเวณนี้บริเวณใกล้ๆกับขอบสีเขียวสุดๆเลย นะฮะคือแก๊งเราเนี่ย คือยึดยึดได้ถึงจุดจุดนั้นพอดีแล้วจะมีแก๊งนั้นปะปนอยู่แถวนั้น ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปเคลียร์กันนะฮะผมอาจจะเล่นไม่ค่อยสมจริงสักเท่าไหร่ทุกคนเพราะว่า ผม ผมไอ้นี่อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ ผมขับรถไปหาแก๊งต่างๆและแถวๆเมืองนี่คือไม่มีเลยผมก็ไม่รู้ว่าเป็นที่เกมหรือว่ามันเป็นที่ตัว save save มันเคลียร์หมดแล้วหรือว่าอะไรยังไง คือผมไปหาผมไม่ไม่เจอเลยทุกคนอันนี้ผมพูดจริงๆเลยผมไม่เจอเลยไม่เจอแก๊งอื่นเลย คือเจอเจอแหละแต่น้อยมากครับขับรถประมาณ สี่ห้า นาทีกว่าจะเจอแต่ละคน นี่เอาแก๊งเรามาเยอะๆนี่แก๊งเรามาเยอะๆโอเค จากนั้นครับผมก็จะทำการแอดเข้าแก๊งนี่โอเคหนึ่งคนสองคน สามคนเอ้ยเดี๋ยว ถ้า แบบนี้มันจะไกลเกินไปหรือเปล่ากว่าแก๊งเราจะไปถึงเนี่ยมันใช้เวลานานมากเลยนะเพราะว่า ไอ้พวกนี้เนี่ยมันไม่สามารถขี่รถไปกันเองได้ ไม่รู้อะ คือ ถ้าจะเดินไปจุดนี้มันก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนี่นี่เอออ๋อแก๊งเรามันจะขึ้นแบบสีแดงๆแบบนี้ โอเค งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะ teleport ไปแถวๆนั้นก่อนแล้วเราจะเรียกแก๊งเรากลับมาอีกทีหนึ่งแล้วกัน แล้วผมจะเอาไอ้พวกนี้ออกยังไงอะ ไม่น่าเอาเข้าเลยกู ต่อยได้ไหม ต่อยแก๊งตัวเอง งานนี้เอางานนี้หาเรื่องแก๊งตัวเองแล้ว <laughs> โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรถอยมาถอยมาเออมึงอย่าไป นี่จะเป็นสถานที่ที่เออโอ้โหกูแค่ลงรถมามันมาจอดรถโอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว นั่นไงนั่นไงนั่นไงเสื้อขาวๆเห็นไหมอุ้ย อะไรวะแก๊งกู <laughs> เดี๋ยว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 ทำไมแก๊งผมมันตกมาตายแบบนี้ เฮ้ยเดี๋ยว เอาปืนออกก่อนเอาปืนออกก่อนแล้วจ่าจับ เฮ้ยเกมอาจจะมีอาการกระตุกบ้างนะทุกคนขออภัยด้วย โอ้โหทำไมเพื่อนผมมันตกตกมาตาย จากบนฟ้ามาเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมขอมาเรียกสมุนสักครู่หนึ่งเพราะว่า เมื่อกี้เราไม่สามารถนำเพื่อนเรามาได้อย่างสงบ <laughs> เฮ้ยมันได้หลายคนเลยนี่หว่าเฮ้ยกูไม่ได้จะติ๊กมึง กูจะติ๊กไอ้นี่ เอาเอาเอานัวกันละนัวกันละเอาไอ้ไอ้นั้นไอ้นั้นวิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนมึงแก๊งเรากันกับกูเฮ้ยมึงจะวิ่งทำไม กูจะเรียกมาเข้าแก๊งเฮ้ย เอานัวกันละยังไม่ทันได้เริ่มงานเลย นี่ไงนี่ไงนี่ไง เฮ้ย แตกหนึ่งว่ะแตกหนึ่งว่ะเฮ้ยนี่ไงโอ้โหพวกมันมาขับรถมากันเป็นแก๊งเลย นี่ไงนี่ไงทุกคนอยู่ข้างหน้าเราเลย เพื่อนมึงมานี่ก่อนกูต้องแอดมึงเข้ากลุ่มก่อนเพื่อน โอเค มาโอเคเข้าแก๊งมาละเฮ้ยเดี๋ยวเราแก๊งเราอยู่ครบไหม โอเคแก๊งเราอยู่ครบ ลุยเลยลุยเลยเพื่อนลุยเลย ต้องเคลียร์แล้วจังหวะนี้นี่ไงนี่ไง ลงมาเนี่ยไอ้พวกใส่หมวกกันน็อกนี่คู่อริเราครับ เคลียร์เพื่อนเคลียร์ เคลียร์ครับเอาเอาต่อยเพื่อนตัวเองเอาค้างค้าง เอา เดี๋ยวทำไมมันค้าง เอาทุกคนภาพค้างครับชิบหายแล้วเอ้ย อ่ะมาใหม่ครับทุกคนเมื่อกี้เกมค้างครับเล่นอยู่ดีๆเกมดันค้างเฉยโอ้โหแถวนี้แก๊งมันเยอะทุกคนเห็นไหมอยู่ที่ด้านบนเห็นไหมเนี่ยเสื้อขาวดำกับไอ้หัวเขียวๆน่ะอันนั้นคือแก๊งของพวกมัน เดี๋ยวผมต้องเรียกแก๊งผมออกมาก่อนสักครู่นึง โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็แอดแก๊งของเราเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วตอนนี้ก็เริ่มนัวกันอีกแล้วครับ ข้อดีของการยึดแก๊งคือถ้าเราเคลียร์ตรงจุดนี้ได้พื้นที่ของเราก็จะกลับมาเป็นสีเขียวครับ นี่คือข้อดีของการแบบว่าไล่ถล่มแก๊งพวกมัน เฮ้ยเดี๋ยวผมไปเอาปืนมาจากไหนวะเนี่ยเดี๋ยวจ่าก็จับผมหรอก โอ้โหโอ้โหจ่ายิงแก๊งเรา จ่ายิงเอาต่อยต่อยเพื่อนสิ เฮ้ยเพื่อนหลบก่อนหลบก่อนแถวนี้รถระเบิดว่ะ เดี๋ยวนะ แก๊งผมตายเหลือแค่สามคน เวรละ กูจะได้เล่นไหมวันเนี้ย กูสาตั้งใจจะมาทำให้คนดูดู เฮ้ยเพื่อนหลบนะเพื่อนระวังรถไฟ โอเคไม่เป็นไร แค่แค่เพิ่งเริ่มเกมมานี่เพื่อนเราตายไปละนาวแล้วนะโอเคแค่นี้น่าจะพอแล้วเฮ้ยไอ้นั่นมันไปไหน เดี๋ยวเพื่อนมึงมาเข้าแก๊งก่อน เรามีเรื่องที่ต้องเคลียร์ว่ะเพื่อน นี่แก๊ง FiveM ครับปะทะแก๊งขายา นี่กูได้ชื่อแก๊งของพวกมึงละแก๊งขายา มา ต้องลงไปเคลียร์หน่อยละนี่นี่นี่มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ อันนี้มันอันนี้มันคนละแก๊งกับเราหรือเปล่า จัดมันเพื่อนเคลียร์มัน เคลียร์มันเอาว่ะเอาว่ะโอ้โหเพื่อนเราโหดครับ อ้าวเพื่อนโดนจักรยานทับ โอ้โหเพื่อนเรานี่โหดมากเลย ผมวิ่งใส่เลย นี่ผมชอบท่าต่อยมากเลยนะแอนิเมชันการต่อยเอ้าเดี๋ยวนะ โอ้โหยังไม่ทันไรดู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 เพื่อนเรามันลากลงมาตบจากรถเฮ้ยมันมันเล่นปืนว่ะ เข้าด้านหลัง ปืนแล้วไงเล่นปืนแล้วไงโอ้โหเจอหมัดทีเดียวตาย แถวนี้แก๊งมันเยอะว่ะทุกคน เราต้องเคลียร์นะไม่เคลียร์ไม่ได้แล้วเนี่ย ไหนแถวไหนอีก แต่แก๊งเรานี่ตายง่ายมากเลยผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมกัน โอเคมา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไงนี่ไงเคลียร์เลยเคลียร์เลย ชอบใช้ปืนเหรอ เฮ้ยรถระเบิดรถระเบิดถอยก่อนถอยก่อนเราตาย เราตายเราตาย นั่นไง กูว่าแล้ว นั่นไง แล้วก็ค่อยๆตายไม่ใช่ตายเพราะโดนฆ่านะตายเพราะ รถระเบิดเออดึงมันลงมาเคลียร์ดึงมันลงมาเคลียร์แบบนั้นแหละเพื่อน สวยอ้าว แตกอีกหนึ่งอ๋อยังไม่แตก พวกมึงใช้ปืนกันยังไงเนี่ยฮะ เฮ้ยมันได้จะกระโดดเฮ้ย โอ้โหวิ่งเร็วเว้ยพวกนี้มันวิ่งเร็วเว้ย อืม ส้นตีนนี่ นี่อืมอืมเจ็บใจฮะเจ็บใจแก้แค้นให้เพื่อนที่เสียไป ไอ้ซ้ำศพซ้ำศพ <laughs> ซ้ำศพ <laughs> คลิปนี้ก็อาจจะมีความรุนแรงนะครับทุกคนเฮ้ยมันมาอีกแล้วเห็นไหมนะตรงนั้นนะเห็นไหม ต้องไปเคลียร์ต้องไปเคลียร์ ยืนเก๊กหล่อทำไมยืนเก๊กหล่อทำไม ยืนเก๊กหล่อทำไมฮะเก๊กหล่อทำไมเก๊กหล่อทำไม เพื่อนคนนี้เพื่อนนี่เพื่อน <laughs> ต่อยไปกันทั้งเพื่อนตัวเองแหม่ผมนี่จะโหดไปไหนครับเนี่ย โอเค จริงๆผมก็อยากจะขับรถไปนะแต่เพื่อนเราจะไปได้ไม่ครบไปสิ ผมก็เลยจำเป็นต้อง เสียดายว่าทุกคนอ้าว ตายอีกหนึ่งครับแตกอีกหนึ่งครับแก๊งเรา ผมว่าคราวนี้น่าจะขึ้นรถได้แล้วแหละเอ้า อะไรเนี่ยไปกดอะไรมั่วเนี่ย ผมทำไมผมขึ้นรถไม่ได้อ๋อขึ้นได้ละ คนนี้น่าจะเป็นแก๊งเราหรือเปล่าวะเดี๋ยวผมลองเอาลงมาก่อนดิ อ๋อนี่ก็แก๊งเราเนี่ยถ้าเป็นเด็กช่างมันจะเป็นแก๊งเราครับเราไม่สามารถไปหาเรื่องกับพวกแก๊งเด็กช่างได้ ว่าเด็กช่างก็เป็นแก๊งเรา โอเคขึ้นรถมา ได้สี่ที่นั่งพอดีเดี๋ยวเราไปตามหาไอ้นั่นเพื่อนคนนั้นปล่อยมันไว้นั่นแหละ ต้องไปแล้วมันก็กลับบ้านของมันเอง โอเครถมีเยอะแยะไม่ขับมามาขับรถเก่าๆผมต้องไปหาเคลียร์ก่อนเนี่ยแก๊งพวกมันอยู่แถวนี้เอ้ยอันนี้คืออะไร เดี๋ยวผมขอแวะลงไปดูก่อนสิอันนี้คืออะไรฮะ อย่าบอกนะว่าเป็นคนส่งยา เฮ้ยนายอะคืออะไรวะ อันนี้มันคืออะไรครับทุกคนอันนี้ผมไม่รู้อะผมลองกดกดไลค์ให้สิ อ้าว ว้าไปไหน ชิบหายแล้ว เกมค้างอีกหรือเปล่า ทุกคนครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนจริงๆนะคือผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเป็นอะไรครับคือเกมค้างบ่อยมากครับคือเวลาที่ผมเรียกแก๊งออกมาเยอะๆเนี่ยเกมมันชอบค้างครับ ซึ่งเอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยเอาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำไมท่ามันแปลกๆวะ เฮ้ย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  เดี๋ยวใจเย็นเพื่อนโอ้ไอ้นั้นบอกโอเคโอเคได้เลยเดี๋ยว <laughs> มุมมันได้มุมมันได้ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะ พอแค่นี้ก่อนทุกคนหมายถึงการที่เราไปหาเรื่องแก๊งอื่นนะนะเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือ แก๊งอื่นมีน้อยมากครับ ซึ่งถ้าเราดูในแผนที่เนี่ยพื้นที่แถวๆเนี้ยมันเป็นแก๊งของเราหมดแล้วคือพื้นที่สีเขียวใช่ไหม ซึ่งในการที่ผมจะต้องไปหาแก๊งคู่อริเนี่ยมันเป็นอะไรที่ลำบากมากซึ่งผมขอจบการ ยกพวกตีกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าเออผมรู้สึกว่ามันลำบากเกินไป งั้นเอาเป็นว่าต่อจากนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนอ่าก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะ ก็คิดว่าจะรีวิวสิบล้อเลยแล้วกัน เออทุกคนมาไหนๆก็มาทำ จี ที เอ แล้วเอาให้มันสุดไปเลยเดี๋ยวผมจะเสกสิบล้อออกมาเดี๋ยวเราตอนแรกว่าจะรีวิวสิบล้อ ผมเปลี่ยนใจละ <laughs> เปลี่ยนใจละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามารีวิวกระบะกันดีกว่าทุกคน ตอนแรกก็กะว่าจะเออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเอาเอาเอามั่วละมั่วละเราก็ไปต่อยเพื่อนตายอีกหรอก ตอนแรกว่าจะรีวิวรถสิบล้อมันมันมันหามอดยากมากผมก็เลยเอาเป็นว่า รีวิวกระบะนี่แหละรู้สึกว่ามันหาง่าย ก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนจริงๆนะถ้าผมทำให้ทุกคนผิดหวังในคลิปนี้นะฮะเพราะว่า ก็ตามที่ผมพูดไปแหละครับคือมันมันมันไม่ค่อยเสถียรตัวเกมมันไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่คือมันกระตุกมากครับผมมันมันก็ค้างด้วยเอ้ยเดี๋ยวนะอันนี้มันแก๊งเราอะ ทำไมรู้สึกว่าเสื้อ skin มันมั่วกันไปหมดเลยไอ้นี่มันคนละแก๊งกับเรานี่อ๋ออันนี้มันน่าจะเป็น skin ตัวละครแบบประชาชนหรือว่าพวก เอ ไอ ที่มันวิ่งไปวิ่งมาตาม map โอเคก็ตามนั้น ไอ้นี่น่าจะเป็นคนส่งยาหรือเปล่าเนี่ยไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่เดี๋ยวผมไปเคลียร์มันดิ เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวก็ค้างอีกหรอก โอเคกดไลค์ให้แล้วจะเกิดอะไรขึ้น แล้วเพื่อนมันจะมีคนมาซื้อยา มีไหม เพราะว่าผมเคยกดไปรอบนึงแล้วมันมีคนมา มามาเดินซื้อยาสิ เออโอเคไปรีวิวรถกระบะของเราเลยดีกว่า นี่จะเป็นเชฟโรเลต ปีไหนก็ไม่รู้อีกแล้ว ป้ายทะเบียนนมหก <laughs> เดี๋ยวนะ นมหกเลยเออเดี๋ยวนะทำไมป้ายทะเบียนรู้สึกว่ามันมันกวนๆยังไงไม่รู้วะนมหกเลยเว้ย อ๋อด้านหลังก็สวยใช้ได้เลย นะ แล้วการหันมุมกล้องคือมันเป็นอะไรที่ มันเล่นยากควบคุมยากมากเลยไอ้ไอ้พัดลมอยู่หลังรถมันคืออะไรวะทุกคนเนี่ยเนี่ยไอ้ตัวนี้มันคืออะไร มันคือแอร์เหรอหรือว่าอะไรยังไงวะอันนี้ผมไม่รู้จริงๆวะ ใครรู้ช่วยบอกผมหน่อยนะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นรถกันเลยดีกว่าแล้วเราจะไป ซิ่งกันนะ ในเมื่อเรา หาเรื่องหาเรื่องหาเรื่องแก๊งเด็กช่างไม่ได้เอ้าทำไมพูดแบบนี้วะ <laughs> ในเมื่อเราหาหาเรื่องคนอื่นไม่ได้เราก็ไปซิ่งรถเล่นกันดีกว่าไปกับเชฟ อุ้ย ทำไมมันแรงจังวะไอ้โดดออกจากบ้านใหญ่เลยเมื่อกี้นี่ เบิร์นยางเบิร์นยาง โอ้ย ทำไมมันแรงจังเลยคันนี้ โอ้โห โอ้ยเบรก อือหือประตูมีเปิดฮะประตูมีเปิด ปิด ประตูไม่ปิด ปิดสิครับประตู อุ้ย ทำไมมันแรงจังวะ โอเค พาเพื่อนมาจอดเติมน้ำมันก่อน เฮ้ยอันนี้น่าจะเป็นแก๊งเรานะที่ยืนอยู่ขวามือ เติมน้ำมันเลยครับพี่ เสียงเติมน้ำมัน โอเคไปนี่มันขั้วหรือเรานี่วะนี่เอามันไม่ตาย ไม่ตายก็ช่างพาเพื่อนไปกินพิซซ่าก่อน ไปเพื่อนเราไปแวะกินพิซซ่าก่อนเพื่อนสักครู่หนึ่ง เอ้เข้าไปเลยคลิปนี้โคตรไร้สาระเลยเอาจริงๆแล้วเพื่อนเรามันตามเข้ามาไหม เพื่อนเรามารออยู่ข้างนอกว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้นี่มันมันแก๊งคู่หรือเราหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่ถ้าแก๊งคู่หรือเรามันหัวสีเขียวไม่ใช่เหรอ แต่ผมจำได้ว่ามันมีไอ้ skin นี้ด้วย โอเค เอา รับอะไรดีครับ อ่าผมขอเป็น ถาดใหญ่แล้วกันฮะพิซซ่าถาดใหญ่อันนี้มันไม่ใช่พิซซ่านี่มันสลัดสลัดเมล เอาฟูลแล็กครับผมกับพิซซ่าถาดใหญ่นี่เลยครับผมเอาจัดเลยฮะ โอเคฮะไอ้ skin ตัวผมมันหายไปไหนวะทำไมเห็นแต่คนขาย โอเคฮะกินให้อ้วกกันไปเลย โทษทีพอดีพี่แบบว่าไม่ได้กินข้าวมาสิบวันพี่ก็เลยจำเป็นต้องกินเยอะนะ โอเคขอบคุณมากเลยครับ โหอร่อยมากเลย อือหือแม่หล่อซะเหลือเกินเนี่ยไม่ได้กินข้าวนะดูหน้าตา โอเคหลังจากที่เราอิ่มเสร็จแล้วเราก็จะกลับไปหาเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนรอเพื่อนรออยู่นอกร้าน อ้าวอะไรวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยว แล้วทำไมมันเป็นแบบนี้เอา skin bug เฉยเฮ้ย เอา ซี เจ ซี เจ มึงมาเลื้อยเป็นงูเลยทีนี้เอา สงสัยผมว่าผมต้องเปลี่ยน skin ตัวละครกลับเป็นเหมือนเดิมใช่ปะ โอเคอือหือหมุนเป็นลูกข่างเลยพระเจ้า เอา ไม่ได้เว้ย อ๋อ คนที่สองไม่ได้อ๋อได้แล้วได้แล้ว จริงๆผมก็อยากจะเล่นเด็กช่างอยู่นะ แต่ในเมื่อเราเล่น skin นี้แล้วเราก็ต้องเล่น skin นี้ไปก่อน เอาเพื่อนเราออกมาคนหนึ่งเดี๋ยวไม่มีคู่หู นี่เพื่อนมานี่ เออไปเราจะไปแซดรถกันเพื่อนจำไม่ได้เหรอเราว่ายังไงตอนแรกเราจะไปแซดรถกันไง โอเคเพื่อนขึ้นมาเลยเพื่อนนั่นแหละใช่เลย แหมรถเราโคตรแรงเลยเพื่อน เราจะไปริมทะเลมันอยู่ฝั่งไหนวะน่าจะฝั่งนี้หรือเปล่าวะ ริมทะเลอ่ะ ใช่หรือเปล่าริมทะเลมันไม่ได้มาฝั่งนี้นี่ นี่ใช่ใช่ใช่มันอยู่ฝั่งขวามือ ผมจำได้ผมจำได้นี่นี่ทะเลจะไปทางนี้ นะถ้าเราเจอไอ้ ตึกใหญ่ๆแบบนี้แสดงเอ้ย ขับรถภาษาอะไรวะ นั่นในเกมมันมีอาการค้างๆกระตุกค้างๆกระตุกทุกคน <coughs> ขอโทษครับ อู้แถวนี้นี่แก๊งเราเต็มไปหมดเลย เนี่ยคือ ตัว save เกมที่เขาลงมาให้เนี่ยคือมันมีแต่แก๊งเราเต็มไปหมดครับซึ่งมัน มันไปหาเรื่องแก๊งอื่นยากมาก โอเคฮะเดี๋ยวเราจะมาลองแฟตทดสอบความเร็วกัน เฮ้ยระวังชนคนนะเฮ้ย โอ้รถคันนี้วิ่งเร็วมากเลย ร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบกระบะซิ่ง โอ้โอ้โหอื กะว่าจะโชว์สเต็ป แบบว่าล็อกแรกซอกแซกสักหน่อย เออไอ้ mod ตัวนี้เนี่ยมันมีสนามแรกหรือเปล่าไม่ไม่น่าจะมีป่ะ ใครมีตัวเกมที่ดีๆอยากแนะแนะนำผมแนะนำมาได้นะครับโอ้โหสิบล้อซิ่งว่ะเดี๋ยวเราค่อยเอาไว้รีวิวคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับผมสำหรับสิบล้อ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเรามันเอาว่ะ โอ้โหรถเราโคตรแรงเลยกระบะซิ่งเรา โอ้ยสิบล้อโอ้โห เสยตูดสิบล้อโอ้โหสิบล้อโคตรเท่เลยแต่เรายังไม่รีวิวเราจะเอาไว้รีวิวโอกาสหน้าแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมเห็นอะไรผมเห็นมันมีรถบัสด้วยใช่ไหม ผมว่าผมเห็นรถบัสใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย อ้าวหายไปไหนอะ เนี่ยเกมมันเป็นแบบนี้ อ๋อนู่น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  แล้วเมื่อกี้ขับผ่านมาไม่เห็น อุ้ยสายแปดหรือเปล่า จอดสิจอดสิ จอดจอดขวางทางเลยผมเฮ้ย มึงมาไงวะ โอ้เอสพัน เอสพันรอบตัดมาเลยว่ะ มันก็โหดเกินไปโอ้โหเด็กช่างขับรถบัส <laughs> เด็กช่างขับรถบัสกูไม่ได้จะขึ้นคันนี้เอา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 มั่วกันละตอนนี้มั่วกันละ กูจะขึ้นรถบัสอ๋อรถบัสมันก็บีบแตรใส่กูดีจังเฮ้ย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  จะรีบไปไหนเอารถมาเอารถมาต้องเราต้องรีบไปเอารถบัสเพื่อนขึ้นมา อยากจะอยากจะลองขับรถบัสดูสักครั้งหนึ่ง ไอ้รถเรานี่ก็แรงซะเหลือเกิน เอา เอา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 เออเอออย่างน้อยก็จอดให้ผมสักคันสักหน่อย มานี้ลงไป เย้ผมได้ขับรถบัสแล้วว่า เพื่อนขึ้นมาเพื่อนเพื่อนเรามันขึ้นได้หรือเปล่าวะ เฮ้ยเพื่อนเราขึ้นได้ว่ะ เออ <laughs> โอ้โหยังกับสิบล้อซิ่งเสียงอะ โคตรเท่ ไหนมีสามชาด้วย เฮ้ยเสียงรถใครวะ เลือดนักสู้อ๋อด้านหลังรถ บัสของเรามีภาษาไทยเขียนด้วย